สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ เราจะมาดูฮีโร่กันนะครับ ฮีโร่ตัวแรกเป็นเฉินเตานะครับ มาดูกันนะครับ ฮีโร่ตัวนี้จะถ่ายโอน damage ของตัวเองที่ได้รับไปให้พันธมิตรนะครับ ซึ่งผมว่าตัวเนี้ยไม่ดีนะครับ ไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะเพราะจะทำให้พันธมิตรของเรานั้นอ่อนแอนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ จือหลงนะครับ จือหลงนะครับ จะมี passive คือหลบการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ ถ้าลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะครับ สามารถทับซ้อนกันได้นะครับ ตัวนี้ดีนะครับสำหรับพลหอกนะครับ ตัวนี้พลทวนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นั้นจะสามารถสังหารเป้าหมายนะครับ ถ้ามันสังหารได้ครับ จะทำให้ความกลัวของศัตรูนะครับ สูงสุด สี่ ตัวนะครับ ในสองช่องนะครับ ในระยะสองช่องนี้นะครับ นี่ครับ ถามว่าตัวนี้ดีไหม ตัวนี้ดีกว่านะครับ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ดีกว่านะ ถ้าจะเล่นพลทวนนั้นผมแนะนำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ความสามารถพิเศษอยู่ที่ว่าถ้าไม่มีศัตรูนะครับ ที่ปาทวนออกไปนะครับ ถ้าช่องไหนไม่มีศัตรูแล้วมันจะบวก damage นะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ damage แก่ศัตรูนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ ต่อไปตัวนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวแรกเลยครับ ถ่ายโอน damage ที่ตัวเองได้รับนะครับ ให้กับพันธมิตรของตัวเองครับ สิบสอง ตัวนะครับ ตัวนี้ไม่ดีอีกแล้วนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ตัวนี้ดีมากครับ ตัวนี้ passive skill เหมือนกับรามใน อาร์ วี นะครับ เขาจะตึงโซ่ศัตรูไว้นะครับ เป็นจำนวน แปด ตัวเลยนะครับ จำนะครับ แปด ตัว แปด ตัวนี่หนึ่งทับเลยนะครับ หน้าสาม turn นะครับ และ damage ที่เขาได้รับจะถ่ายโอนไปยังศัตรูนะครับ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพลดาบหม้อนะครับ ดาบหม้อ นี่จะทำการสุ่ม damage นะครับ สุ่ม damage ที่ตนเองฆ่าศัตรูได้นะครับ มันจะบวก สอง อี พี เค นะครับ ลบอีก สาม ทับซ้อนกันได้ สิบห้าถึงสิบห้า นะครับ นี่ครับ damage ทับซ้อนได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทหารหม้อ ตอนนี้เวลาที่เรา ต่อสู้นะครับ มันจะบวก damage ขึ้น ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ถามว่าดีไหม ไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันรับ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และตัวนี้ครับทหาร กระบี่ยาวนะครับ บวก เอ พี สอง นะครับ ทับซ้อนสูงสุดได้ ห้าถึงสิบห้า นะครับ อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ครับไม่ปล่อย skill แล้วนะครับ ตอนนี้จะไม่ปล่อย skill แต่ว่าจะได้รับโล่ครับ สี่สิบ แต้มนะครับ ตอนนี้ดีมากนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ หอกคู่นะฮะ หอกคู่ครับ ตัวนี้จะมีโอกาสนะครับ ครั้งแรกครับ ครั้งแรกจะโจมตีเลยครับ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พุ่งสูงสุดได้เจ็ดครั้งนะครับ มาดูตอนนี้ ตอนนี้ดีมากครับ เอาไว้ฆ่าฮีโร่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ครับ สร้าง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีโอกาสปรับป้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ครับ ดาบโล่นะครับ นี่จะเพิ่มโล่ให้กับฝ่ายตรงข้ามได้อีกสองนะครับ แต่ว่าตัวนี้ดีไหมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะมันเพิ่มแค่สองนะครับ และได้เอฟเฟกต์ดูดเลือดครับ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นานห้า turn ตอนนี้ทหาร ดาบโล่เหมือนกันครับ หรือโล่ดาบนั่นนะครับ ตอนนี้ก็คาดว่าดีมากนะครับ นี่ครับ ดีมาก เอาไว้ล่อป้อมของศัตรูนะครับ เอาไว้ล่อป้อมของศัตรู มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หลบหลีก การโจมตีของสิ่ง ก่อสร้างนะครับ นะครับ นี่เพิ่มการหลบหลีก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ทหารโล่หนักนะครับ เวลาเขาได้การโจมตีมาเนี่ย ค่า เอช พี สูงสุดบวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทับซ้อนกันได้ โอ้โห ยี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งเลย ทุก turn ด้วยนะครับ ทุก turn หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ เอช พี สูงสุด ตอนนี้รับ damage แทนนะครับ นี่ครับ มีโอกาสฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดนะครับ โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละ turn นะครับ ที่จะใช้งาน เก็บโอกาสไว้อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมันจะบวกเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ครับ ทหารโล่เหมือนกันนะครับ โล่หอก ตัวนี้โล่หอกถือว่าดีมากครับ ควรเอาไปใช้นะครับ นี่ครับ เสียงคำรามของเขาสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าใช้ได้กับแปดตัวเท่านั้นนะครับ และภายระยะสองช่องเท่านั้นนะ และศัตรูจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ สาม turn นะครับ ตัวนี้ครับ ทหารโล่หอกเหมือนกันนะครับ นะครับ ถ้าต่อสู้ เอช พี ของทหารนะครับ ที่ไม่ติดอาวุธนะครับ ไม่ติดอาวุธนะครับ ไม่ดีนะครับ ย้ำว่าไม่ดีนะครับ เพราะว่าการที่เราไปสู้โดยไม่มีอาวุธก็เหมือนกับ เราไปสู้กับคนที่มีอาวุธด้วยมือเปล่าอะครับ เรามาดู skill ของเขากันนะครับ เพิ่มอะไรบ้าง บวกสิบ damage เพิ่ม สิบถึงสามสิบ นะครับ และสูญเสีย เอช พี ทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้ตายง่ายครับ ไม่ดีนะครับ ไม่แนะนำ ตอนนี้นะครับ turn แรกนะครับ หัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของ เอช พี สูงสุดของตนนะครับ ไล่โล่คุ้มกันนะครับ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับฝ่ายทำมิตรครับ ยี่สิบ คนที่อยู่ใกล้ตัวเองนะครับ แล้วเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ จนจบการต่อสู้นะครับ ตัวนี้ถือว่าดีนะครับ ดีมาก ดีมาก ตอนนี้ ทหารโลกกระบี่นะครับ โจโฉของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้คงไม่ต้องบอกนะครับ ดีมากนะครับ หากันให้ควัก นี่ครับ ทุกครั้งที่โจมตีครับ ทำให้ฝ่ายสามิตรยี่สิบ คนนะครับ ภายในระยะสามช่องเท่านั้นนะครับ ปลุกความใจหนึ่งขั้นนะครับ กำลังใจมันเพิ่มอะไรครับ เพิ่ม เอช พี เพิ่ม เอ พี เค นะครับ จับซ้อนสูงสุดได้ ยี่สิบถึงสิบ นะครับ สิบถึงยี่สิบ นะครับ แต่ว่าถ้าโจโฉนะตายครับ หมดเลยนะครับ หายหมดเลยครับ ที่อยู่ตรงนี้หายหมดเลย ต้องหาคนมาคุ้มกันโจโฉดีๆครับ ถ้าจะใช้ นี่ครับ ตอนนี้ใช้กับทหารธนูยาวนะครับ ครับ ถ้าถูกโจมตีนะครับ แล้วมันเหลือหก เอช พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีโอกาส สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะสังหารทันทีนะครับ สังหารศัตรูทันทีนะครับ ถ้าเป้าหมายมี เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์จะคูณสองนะครับ ก็คือตรงเนี้ยจะคูณสอง เป็น หกสิบ มันก็ สามสิบ นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ธนูยาวเหมือนกันนะครับ การโจมตีนะครับ ปกติสร้าง damage จริงเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเขาจะไม่สนเกาะนะครับ จะยิงเข้าเนื้อเลยนะครับ ตัวเนี้ย ครับ นี่ครับ ระดมครับ ระดมยิงเก็บรักษา เอ พี หนึ่งแต้มนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเอาไว้ใช้อะไรนะครับ มันเหมือนกับมานานะครับ ตรงนี้เหมือนกับมานา นี่ครับ อันนี้หน้าไม้กลนะครับ combo ยิงนะครับ ไม่สร้าง damage ให้กับฝ่ายสู้ต่อไปครับ แต่จะฟื้นฟู เอช พี แทนนะครับ ตัวนี้นะครับ skill passive ของเขาคือแม่นยำนะครับ ยิง combo นะครับ การยิงแต่ละครั้งของเขาจะมีโอกาส ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะยิงอีกต่อไปนะครับ ก็คือยิงได้มากขึ้นนะครับ ยิงสูงสุดได้ สิบ ลูกเลยครับ อ๋อ นี่ครับ ตอนนี้ครับ ศรพิษของเขาจะสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับ นี่ สร้าง damage เพิ่มเติม
I want nobody but you. I want nobody but
อันนี้ครับ ศรพิษนะครับ
I want nobody
สร้าง damage ต่อเนื่องนะสาม turn นะครับ ให้แก่ ศัตรูแปดคนนะครับ รับ damage สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ damage รวมทั้งหมดที่เป้าหมายได้รับในช่วง ในช่วงที่ตัวเนี้ยมันใช้ skill อะครับ นั่นแหละครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้โอ้โหดีครับ ดีมาก อย่างที่ผมบอกนะครับ ดีมากครับ เรียกสัตว์ป่าออกมาได้หนึ่งตัวนะครับ จะเป็นตัวอะไรก็ได้ครับ เป็นเสือสิงโต เป็นช้างกระทิงได้หมดนะครับ หรือจะเป็นหมีก็ได้ครับ หมีตี stun ครับ แนะนำครับ แนะนำ ตัวนี้ก็เหมือนพานเหมือนกันนะครับ ใช้กับพานพานเหมือนกัน ตอนนี้จะเชียร์แล้วมันจะได้ เอ พี เค เพิ่มขึ้นนะครับ เอ ที เค เพิ่มขึ้น นี่ครับ skill ของเขาคือ sniper ครับ ชื่อก็บอกอยู่ครับ ยิงไกลเพิ่มนะครับ นี่ครับ ยิงตัวที่ไกลที่สุดก่อนนะครับ ก็คือทำลาย ทำลายฝ่ายตรงข้ามนะครับ ที่เป็นพลธนูครับ นี่ตัวนี้เหมาะมากนะครับ ทำลายทับหลังนะครับ นี่ครับ มาถึงหน้าไม้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ บวก เอ พี เค หนึ่งนะครับ ติดมึนงงครับ ห้า ทุกๆห้า turn นะครับ คือห้า turn น่ะ ติดอยู่ครับ ต่อเนื่องนานสาม turn นะครับ ฟูนะครับ เอช พี สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้เป็นธนูไฟนะครับ นี่ครับ ไฟของเรามีโอกาส ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะกระจายออกไปในทิศทางของศัตรูนะครับ มาดูตัวนี้กันนะครับ อันนี้คือทหารม้านะครับ ใช้กับทหารม้ากระบี่นะครับ ก็คือทหารม้าตัวแรกที่เราได้นะครับ ถ้ากระโดดฟันไม่ตายนะครับ จะมีโอกาส สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะได้การฟันอีกครั้งนะครับ คือฟันซ้ำนะครับ อันนี้ก็ใช้อาหารม้ากระบี่เหมือนกันนะครับ นี่คือระยะการกระโดดฟันบวกหนึ่งนะครับ และเพิ่มเกรดด้วยนะครับ นี่เพิ่มเกรดให้เราบวกหนึ่งนะครับ นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตีอยู่แน่นอนครับ ตีสุดๆเลยครับตัวนี้ลิปโป้นะครับ นี่ครับ หากจำนวนที่โจมตีน้อยกว่าค่า เกณฑ์ คูณสี่ระยะกวาดล้างนะครับ ก็คือระยะการโจมตีนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าค่าเกณฑ์นะครับ ที่ตั้งไว้ นะครับ ผลตามค่าเกณฑ์ครับจำนวนโจมตีและการกวาดล้างฟื้นฟู นะครับ มันจะทำให้ลิปโป้นั้นตายยากขึ้นนะครับ ม้าเขียวนะครับ กวาดล้างครับบวกหนึ่งนะครับ ก็คือโจมตีวงกว้างนะครับบวกหนึ่ง สร้าง damage จริงครับ ก็คือถ้าฝั่งโน้นเจ็บมากๆก็คือใช้ม้าเฉียวนะครับ ฟาดทีเดียวนะครับ ตายหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ เซียววี่นะครับ บวก damage นะครับ หนึ่งถึงห้านะครับ แต่ว่ามันบวก damage ยังไงล่ะครับ ก็คือถ้ามันฟาดโดนหนึ่งถึงห้าตัวเนี่ย มันจะคูณด้วยจำนวนที่โดนนะครับ สมมติมันโดนห้าตัวอย่างเงี้ยมันก็คูณห้านะครับ จะทำให้เป้าหมายถอยหลังไปหนึ่งช่องด้วยนะครับ แล้วก็ที่ไม่ได้นานหนึ่ง turn นะครับ ก็คือติดสถานะแข็งนะครับ นี่ครับ นี่คือกวนอูนะครับ กวนอูตัวนี้ดีมากนะครับ ดีมากนะครับ จะใช้กับขวัญคู่นะครับ นี่ครับ ทุกครั้งที่โจมตีนะครับ มันจะได้เพิ่มเกรดนะครับ บวกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัดผ่านสามครั้งครับ และครั้งถัดไปนะครับ บวกยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ นี่คือกวนอูผิงนะครับ จะสร้าง damage จริงนะครับ ห้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันบวกตรงไหนครับ บวกตรงนี้ครับ นี่ครับ damage บวกกับตรงนี้นะครับ จะตัดผ่านศัตรูนะครับ สูงสุดสี่คนนะครับ ภายในระยะสองช่องนะครับ ติดมึนงงหนึ่ง turn นะครับ ถ้าโดนนะครับ ทหารม้าหนักครับ เอ พี เค เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าอันนี้บวกสิบก็คือ บวกไปเลยครับ บวกไปเลยครับ อีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบนะครับ แต่ถ้าเป็นสองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่สิบนะครับ บวกไปเลยครับ แต่ว่าจะลด เอ พี ของตัวเองลงนะครับ เมื่อ เอ พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ damage จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจนกว่าจะจบการต่อสู้นะครับ อันนี้ค่ามันหนักเหมือนกันนะครับ จะทำให้ศัตรูครับถอยหลังสองช่องนะครับ จะสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ พี เอ พี เค นะครับ ต่อช่องนะครับ ก็คือถ้าลดไปสองช่องเนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทหารม้าธนูนะครับ ยิ่งเคลื่อนที่เยอะเท่าไหร่นะครับ damage ที่ปล่อยออกไปมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ทับซ้อนทับซ้อนสูงสุดได้ ยี่สิบ ครั้งเลยนะครับ อันนี้ถ้าโจมตีครับ ปกตินะครับ หลังจากโจมตีปกติจะมีโอกาส ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้เราใช้ skill ได้มากขึ้นนะครับ นี่ครับ เพิ่มหนึ่ง turn นะครับ ครับ อันนี้จะสร้าง damage ให้ศัตรูนะครับ จะทำให้เกาะหายไปเลยนะครับ เกาะหายไปเลยนะครับ ทะลุเกาะนะครับ ต่อให้ damage ต่อเป้าหมายเพิ่มขึ้นนะครับ ซ้อนสุดๆได้สิบครั้งนะครับ นานสาม turn นะครับ หมดแล้วนะครับ ถามว่าในความคิดของผม ในบรรดาตัวพวกนี้ตัวไหนดีครับ นี่ครับ ผมจะไล่มาครับ ตัวแรกที่ควรมีเลยครับ ควรมี สำหรับพลหอก ผมว่าตัวนี้ครับ นี่ครับ พลหอก สำหรับทวน ผมยกให้ตัวนี้ครับ และสำหรับ พลขวานยาวนะครับ ผมยกให้ตัวนี้ครับ นี่ครับ จะถามว่าตัวไหนดีลองมาใช่ไหมครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ดีครับ ตัวนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันไม่ติดอาวุธนะครับ ไม่ให้ติดอาวุธนะครับ ถามว่ากระบี่นะครับ มาดูของกระบี่กันนะครับ กระบี่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ สำหรับกระบี่นะครับ เพราะว่ามันซับซ้อน damage นะครับ ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่ดีนะครับ เพราะว่าไม่ตัดแล้วครับ ปล่อย skill มันไม่ปล่อย skill นะครับ แต่ว่ามันจะบวกความอึดนะครับ สำหรับใครที่เน้น damage ให้เล่นตัวนี้นะครับ กระบี่ สำหรับใครเล่นเกาะให้มาเล่นตัวนี้นะครับ คราวนี้มาถึง หอกคู่นะครับ หอกคู่ผมยกให้ตัวนี้ครับ นี่ครับ เพราะว่าจะฆ่าฮีโร่ของฝ่ายตรงข้ามได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เพื่อทำให้ skill ของฝ่ายตรงข้ามลดลงอย่างมากนะครับ ตัวนี้ครับ มาดูที่ กระบี่โล่นะครับ กระบี่โล่นั้น ผมว่ายกให้ตัวนี้ครับ นี่ครับขึ้นบ้านไวนะครับ ตัวนี้เลทไวนะครับ สอนโล่นะครับ โล่นั้นผมว่า อ้าว โล่เหรอครับโล่นี้ผมว่า ก้ำกึ่งนะครับระหว่างสองตัวนี้นะครับ แต่ถ้าผมถ้าผมเลือกจริงๆนะครับผมเลือกตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ นี่ครับ มันจะทำให้โล่ของเราอึดขึ้นแล้ว ฟื้นฟู damage ได้ด้วยครับไม่ใช่ damage เอช พี นะครับบวกหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ดีครับ ดูที่ หอกโล่กันนะครับ หอกโล่ผมคิดว่าระหว่างสองตัวนี้ สองตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้มันไม่ติดอาวุธไม่ดีแน่นอนครับไม่ดีครับ เพราะว่าตัวนี้ดีกว่านะครับใครจะเล่นเล่นตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ดูตรงนี้นะครับ สำหรับพลทหารโล่ ค้อนนะครับ โล่ค้อนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีกี่ตัวนะครับเพราะว่า เท่าที่เห็นมันก็มีแค่ตัวเดียวนะครับถ้าจะเล่นโล่ค้อนก็เล่นตัวนี้ครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้มันจะถ่าย damage ให้กับ unit unit นะครับ ก็คือถ่ายให้กับพันธมิตรนะครับ ก็คือ ว่าไงดีอะ อืม เก็บมันทีเจ็ดตัว <laughs> เอาละครับ ตัวโชว์นี่ดีครับนี่ครับดีครับ เพราะว่ามีตัวเดียวนะครับไม่รู้จะเล่นตัวไหนครับ ทหารโล่กระบี่นะครับดีครับ อันนี้คือธนูยาวนะครับนี่ครับธนูยาว นี่ ตัวนี้ครับ ผมแนะนำครับอันเฉินนะฮะอันเฉินตัวนี้ดีครับ แต่ว่าตัวนี้ดีไหมครับตัวนี้ก็ดีครับแต่ว่ามัน มันบวกแค่ damage นะครับบวกแค่ damage แต่ว่าตัวนี้มันบวกอันนี้ครับนี่มันมีคูณสองนะครับนี่ โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะคูณสองนะครับนี่ตัวนี้ดีนะครับ มาถึง หน้าไม้กลนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ดีนะครับ เป็น สงครามระยะยาวนะครับตัวนี้ดีนะครับ ตัวนี้คือเน้น เน้นยิงรัวนะครับ ยิงรัวยิงทีนะครับ ตัวนี้ ถามว่าตัวไหนดีครับ ตัวนี้เหมาะ เหมาะกับพวกแท้ง ตัวนี้เหมาะ กับการโจมตีนะครับ มันเยอะมากนะครับนี่ครับ งั้นมาพูดตัวตัวหลักๆเลยแล้วกันนะครับ ตัวหลักๆเลยควรมี ลิปโป้ ลิปโป้นะฮะ หลักๆนะครับ ควรมีลิปโป้ กวนอู กวนอี้ผิง จุนฉางเคียง แล้วก็ชู หวังอี้นะฮะ เล่าทอง เล่าปี ฮ่องตง โจโฉ แล้วก็ เกียวหุย โจหญิง คิง ชิงฉง อ่านถูกไหมเนี่ย ตัวเนี้ย เอาว่าซูป้าก็ได้ เออ ซูป้า แล้วก็ชินเหยียนหวีนะ เฮ้ย ใช่ไหมวะเนี่ย เชิญสู้นะฮะ เชิญชู่ เชิญชู่อะไรวะ ก็ประมาณนี้ครับ ควรมีนะครับ เอาแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ครับ ตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้เลย ก็หมดแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กราบลาแล้วครับ บ๊ายบาย
그날의 나는 내게 너무나 서럽.